สวัสดีค่ะทุกคน ปสามนะคะ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สิบแปด
หกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ วันนี้ก็เป็นวันสอบวันสุดท้าย พวกเราก็สอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เย้ ปีหน้าก็ขึ้นป ทุกคนไหมคะ
ทุกคน
ทุกคนไหม
ทุกคน
อ่า ทุกคนนะคะ ขอให้พวกเราได้ขึ้นป สี่ ทุกคน เอาไป ตามมาตามมาหมุนไปทางโน้นหมุนไปทางโน้น ให้เร็วให้เร็ว เร็ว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 โบกมือได้โบกมือได้ เออ เร็วหมุนให้ทันหมุนให้ทันเร็วเร็วดาเนียนอยู่ไหน ณัฐสิทธิ์อยู่ไหน อ่า เอ้ย
โอ้ยโอ้ยฟังก็เสียวอ่ะ ไปเลยเดินเข้าไป ให้หัวใจให้กัน ไปเร็ว
เออ
ว่าว่าได้
เออ อืมโอเค
โอ้ย
อ้าว ไหนไหนเดินตามให้ทันค่ะเดินตามให้ทัน ให้ทัน ให้ทัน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  โอเคสรชัยไหนไม่บายบายเลยสรชัย โอเค เจอกันปีการศึกษา
หน้า
สองพันห้าร้อย
สิบแปด บ๊ายบาย
ไป